นะครับเช็คความเร็วเน็ต อันนี้ผม ใช้วิธีต่อ Wi-Fi มือถือนะครับกับ ตัวโน้ตบุ๊ก นี่ฮะ ต่อ Wi-Fi กับโน้ตบุ๊ก Wi-Fi ของมือถือนะครับ Hotspot ก็เลยอยากรู้ว่าความเร็ว อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็เข้าไปเช็คความเร็วเน็ต ทรู นะครับ ก็มีหลายค่ายเนาะ มี ทรู มี AIS อะไรแต่ ก็ คลิกเลือกอันนี้ ปึ๊บ นี่ครับ ระบบก็จะทำการ นี่ speed to ต้องการที่จะทราบตำแหน่งไม่เอา โอเค ก็จะกด เริ่มทดสอบครับ นี่ครับ ก็จะบอก ผู้ใช้บริการรูปแบบการเชื่อมต่อ รหัสอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งนี้ ตอนนี้กำลัง ทดสอบนะครับ ก็จะมี ความเร็วในการดาวน์โหลด ความเร็วในการอัปโหลดนะครับ เดี๋ยวกำลัง ประมวลผล นี่ฮะ ดาวน์โหลดอยู่ที่สูงสุด 14 เมกะไบต์ per sec เฉลี่ย 11.30 เมกะไบต์ per sec เดี๋ยวมาดูอัปโหลด โอเค ผลอัปโหลดมาแล้ว อัปโหลดอยู่ที่ 3.744 เมกะไบต์ per sec เฉลี่ย 3.178 เมกะไบต์ per sec โอเค latency นี่ไม่รู้จัก <laughs> โอเคครับผม วิธีทดสอบเน็ต นะ ใครอยากจะรู้ว่าอยู่จุดไหน ความเร็วประมาณนี้มันใช้ กับเราได้ไหมแบบนี้เนาะ ตอนนี้ผมเริ่มทำงานที่บ้าน ก็รู้สึกว่าเน็ตมันช้า ก็เลยจะหาความเร็วว่าปัจจุบันเนี้ยที่มันช้าเนี่ย มันความเร็วมันอยู่ที่เท่าไหร่ ผมจะได้หา เน็ต ที่มันเหมาะสมกับลักษณะงานของผม เนี่ยผมอาจจะต้องหา เน็ตที่มันมีความแรงมากกว่านี้ โอเคครับผม